เชื่อว่าน่าจะมีคุณครูหลายท่านใช่ไหมครับที่สงสัยว่าภาษาไทยก็พิมพ์คำตอบได้ ภาษาอังกฤษก็พิมพ์คำตอบได้ แล้วระบบเนี่ยยังตรวจอัตโนมัติให้ด้วย แล้วถ้าเป็นตัวเลขล่ะสามารถทำได้หรือเปล่า ไปพิสูจน์กันด้วยคลิปนี้ครับ Tinytap episode ที่ แปด มาแล้วครับ สวีดัสสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Teachdent Share นะครับ มีคุณครูหลายท่านนะครับ น่าจะมีความสงสัยคล้ายๆกันใช่ไหมครับว่าจากคลิปที่ เจ็ด เนี่ยที่เราได้ลองนะครับออกแบบกิจกรรมแบบให้นักเรียนพิมพ์ตอบ แล้วเราเนี่ยลองใส่นะครับตัวหนังสือหรือว่าตัวอักษรที่เป็นภาษาอังกฤษ ซึ่งแน่นอนไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าระบบเนี่ยสร้างด้วยภาษาอังกฤษ ภาษาไทยก็พิมพ์ลงไปแล้วระบบก็สามารถตรวจอัตโนมัติได้ไม่มีปัญหานะครับ ทีนี้ น่าจะมีนะครับหลายท่านสงสัยว่าแล้วถ้าเป็นตัวเลขล่ะ จะทำได้หรือเปล่า เดี๋ยวจะพาไปพิสูจน์กันด้วยคลิปวิดีโอนี้นะครับ แน่นอนครับก่อนจะรู้ฝากกดติดตามกันก่อนครับ ฝากกด Subscribe ให้ด้วย และฝากกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ก่อนไปรับชมด้วยนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปเรียนรู้และลงมือทำง่ายๆไปด้วยกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็ต้องนำรูปภาพที่เราเตรียมเอาไว้เข้ามานะครับ ซึ่งในที่นี้ผมก็ได้เตรียมรูปภาพเอาไว้แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรูปภาพกันก่อนนะครับ ทุกท่านสามารถที่จะหารูปภาพมาหรือว่าจะสร้างในโปรแกรม Microsoft PowerPoint แล้วเซฟเป็นรูปภาพก็ได้นะครับ ซึ่งผมขออนุญาตยกตัวอย่างเป็นแบบนี้ก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งเครดิตของ เว็บไซต์นะครับให้กับรูปภาพรูปภาพนี้ด้วยนะครับผม เราก็จะมาที่เว็บไซต์ Tinytap นะครับ กดไปที่รูปภูเขาแล้วก็พระอาทิตย์ตรงนี้นะครับ แล้วลากรูปภาพที่เราต้องการจะใช้นะครับ เข้ามาในลักษณะแบบนี้ หรือจะกดไปที่ปุ่มอัปโหลดก็ได้นะครับ เมื่อได้แบบนี้มาแล้วนะครับ เราก็ทำการขยายนะครับ ไปในส่วนที่ต้องการก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ ขออนุญาตขยับนิดนึงนะครับ เพราะว่าอาจจะบังมือของนะครับ ตัวการ์ตูนตรงนี้นะครับ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะครับ เราก็จะ set activity หรือนะครับใส่กิจกรรมลงไปง่ายๆเลยนะครับ
A few moments later.
การ set activity หรือการใส่กิจกรรมนะครับ ก็จะเหมือนกับทุกๆคลิปนะครับ เราจะกดไปที่ set activity ปุ่มสีเขียวตรงนี้นะครับ แล้วก็จะเลือกไปในส่วนของ talk or try นะครับ ตรงนี้แล้วก็เราจะทำการวาดไปในส่วนที่ต้องการนะครับอ่าผมจะวาดในลักษณะแบบนี้นะนะครับปึ๊บนี่นะครับ อ่าอาจจะเล็กไปนิดนึงนะครับ ขออนุญาตกดตรงนี้หนึ่งครั้งแล้วกดลบออกนะครับ ขออนุญาตวาดใหม่นะครับ อาจจะ ทึบๆตรงนี้ไปเลยก็ได้นะครับ โอเค ให้คุมในลักษณะแบบนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นกดเครื่องหมายถูกครับ แล้วทำการใส่เฉลยลงไปนะครับ เฉลยในที่นี้ก็คือนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนับก่อนนะครับ เป็นเจ็ดนะครับ อ่าโอเคนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดอยากให้ไวเนี่ยเราสามารถกด duplicate ตรงนี้ได้นะครับปึ๊บ แล้วก็ลากมาเลยนะครับ ซึ่งจะได้ขนาดเท่ากันนะครับ แล้วเราก็มาเปลี่ยนตัวเลขใหม่ อันนี้เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่น่าจะใช้ประโยชน์ได้จริงนะครับ เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องวาดใหม่นะครับผม ก็ลากมาในพื้นที่ที่ต้องการนะครับ อันนี้ เก้า นะครับ โอเคนะครับ ในลักษณะแบบนี้ ในข้อนี้ผมจะลองใส่คอมมานะครับไปด้วย แล้วก็ใส่เฉลยเป็นซิกด้วยนะครับ หลังจากที่ได้แบบนี้แล้วนะครับ เราก็จะกดย้อนกลับไปครับ มาครับ เดี๋ยวเรามาทดลองกันนะครับว่าถ้าพิมพ์ตัวเลขลงไป ระบบจะตรวจให้อัตโนมัติได้หรือไม่ มาพิสูจน์กันครับ การทดลองกิจกรรมก็ง่ายๆนะครับ เราจะกดไปที่ปุ่ม Play ตรงนี้นะครับ แล้วก็ขออนุญาตเบาเสียงนิดนึงนะครับ แล้วกดปุ่ม Play อีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวเราจะใส่ลงไปนะครับ อันนี้ผมจะใส่นะครับไปเป็นข้อนี้เป็น เจ็ด นะครับ แล้วลองกด Enter ดู หนึ่ง สอง สาม เย้นะครับ ไม่มีปัญหาเลยนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ อันนี้ลองตอบเป็นภาษาอังกฤษดูนะครับ นี่เลยนะครับ อันนี้เป็น แปด และอันนี้เป็น เก้า เย้นะครับ ปรากฏว่าสามารถที่จะพิมพ์คำตอบได้ทั้งตัวเลข ภาษาอังกฤษและภาษาไทยไม่มีปัญหาเลยนะครับ และทั้งหมดเนี่ยระบบสามารถตรวจให้อัตโนมัติได้ด้วยนะครับ มีเทคนิคดีๆ มาแถมอีกหนึ่งเทคนิคก่อนจบคลิปนี้ครับ ทีนี้เราจะมาลองใส่เสียงประกอบกิจกรรมกันนะครับ เราก็จะกดไปที่รูปมือเหมือนเช่นเคยนะครับ รูปมือตรงนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นเลือกไปในส่วนที่ต้องการนะครับ ในที่นี้ผมจะขออนุญาตเป็นตัวอย่างเพียงแค่อันเดียวเท่านั้นนะครับ ก็คือการที่จะพิมพ์ตอบเลข เจ็ด ลงไปในข้อแรกนะครับ ผมจะกด Record Tip เลยนะครับ seven อ่า พูดไปในลักษณะแบบนี้นะครับ อ่า ลองฟังเสียงนะครับ seven อ่า เมื่อได้แบบนี้แล้วนะครับ เราจะมาทดลองกันดูอีกรอบหนึ่งนะครับ กดย้อนกลับไปเลย แล้วกดปุ่ม play นะครับ ลองกด play นะครับ เมื่อเรานำเมาส์ไปคลิกนะครับ ถ้าเกิดข้อไหนไม่ได้ใส่เสียงไว้เนี่ยนะครับ จะไม่มีเสียงในลักษณะแบบนี้ เมื่อเรานำไปคลิกนะครับ นี่เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดข้อไหนมีการใส่เสียงไว้ ลองสังเกตดูนะครับ ว่าผมจะกดคลิกไปในช่องแรกนะครับ เกิดอะไรขึ้น seven เห็นไหมครับว่ามีเสียงที่เราอัดใส่เข้าไปเนี่ยนะครับ มีการพูดเสียงขึ้นมาด้วยในลักษณะแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดเราตอบผิดนะครับ นี่นะครับก็จะมีตัวเลขปรากฏขึ้นมาในลักษณะแบบนี้นะครับ โอเคเลยนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับผมเป็นอย่างไรกันบ้างครับได้ประโยชน์และนำไปใช้จริงได้เลยใช่ไหมครับผมฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ด้วยนะครับและฝากส่งต่อคลิปนี้ไปถึงเพื่อนครูท่านอื่นๆด้วยและที่สำคัญที่สุดเลยนะครับก็คือ การดูคลิปนี้แล้วหรือดูทุกๆคลิปนะครับในเว็บไซต์ Tinytap แล้วได้นำไปใช้ประโยชน์จริงๆในห้องเรียนได้นำไปใช้กับนักเรียน Teachdent Share เป็นกำลังใจให้นะครับ